สวัสดีเพื่อนๆ เราจะมาแนะนำท่าซิกแพคเรานะ ก็ <coughs> ลองทำตามดู ท่าแรกคือท่าเตะสลับนะ เตะสลับเลย ก็ประมาณสัก1 นาที เราจะจับเวลา <coughs> ใช้นาฬิกานี้นะฮะ แบบ ไม่ได้โชว์นะ <laughs> 1 3 2 1 go เราอาจจะแบบกอดอกก็ได้ สลับนะ แต่มือดันไว้เป็นฐานนะ มันก็จะแบบคล่องหน่อย อันนี้เป็นแบบเริ่มต้นนะ เราแค่1 นาทีพอ ปกติก็เกือบ2 นาที นาทีกว่า ก็ <coughs> ลองดู อยู่ข้าง เมื่อย โอเค พักสัก15 วิ <coughs> แล้วก็เตะตรงนะฮะ ท่าต่อไป เป็นท่าซึ่ง ออกกำลังกายหน้าท้องปกติ 15 ตรง 1 นาทีเหมือนกัน ก็เป็น2 นาที 15 พยายามออกต่อเนื่องแล้วพักเป็นแบบว่า เป็นเซตนะครับ ให้มันมีเวลา มันจะให้แบบร่างกายมีวินัยแล้วก็กระชับขึ้นนะ ถ้าเราพักนานมันจะไม่ตึงตัว ก็ ทำให้แบบล้าบ้าง เวลาออกอีกทีอะไรเงี้ย มี15 วิ โอเค พัก15 วิเหมือนเดิมนะฮะ <coughs> ท่าต่อไปนะเป็น ท่าออกกล้ามท้องนะฮะ เราก็จะนอนอย่างนี้ โดยขึ้นมาแค่เห็นหน้าอกนะ นี่ก็1 นาทีเหมือนกัน จะตั้งเข่าหรือจะ ข้าง เอาเข่าลงก็ได้1 นาทีเหมือนกันนะ นี่เป็น3 นาที 30พยายามกำหนดเวลา ทำให้เรา มีอะไรทำ ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดูเวลา ขึ้นแค่เห็นอกมันก็จะไม่เหนื่อยมาก จะถามว่าได้ไหมก็ได้ท้องก็เป่งๆเลย แต่ถ้านี้ต้องพักทำต่อเนื่องเลย1 นาทีแล้วเปลี่ยนท่าเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเมื่อยเท่าไหร่ มันก็อีก1 นาทีเป็น4 นาที 30เป็นด้านข้างนะนี่จะเป็นด้านขวา บิดไปทางขวา เพื่อได้ โครง ด้านท้องด้านซ้าย 1 นาทีครึ่ง โอ้ยได้อยู่ เปลี่ยนข้างแล้วครับ ด้านซ้ายเราจะได้ด้านขวา ก็อีก1 นาทีเหมือนกันอีก1 นาทีเหมือนกัน เสียงอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยว ลองเปิดดูว่าชัดหรือเปล่าถ้าไม่ชัดเดี๋ยว จะอัดใหม่ให้ แต่ก็ท่าไปก่อน ที่บอกไว้ ให้ทำให้ดู ว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็พักก่อน พอเสร็จเซตนี้เราจะพัก 15 วิเหมือนกัน นะครับกดซ้อมเลย 15 วินะฮะ ท่าต่อไปคือการเตะขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมา ขึ้นปุ๊บ 15 วิก่อน จะงอหรือจะตั้งขาก็ได้ 1 นาทีเหมือนกัน ถ้าลงได้เยอะยิ่งดี นี่ให้ 7 นาที ถ้า วิธีการออกก็ วิธีการหายใจ ออกแรงหายใจออก เดี๋ยวพักก่อนนะฮะสัก 15 วิเหมือนกัน ก็ <coughs> 15 วิท่าต่อไปนี้เป็นท่าที่ ผมไม่เห็นมา ซึ่งมันจะได้ ทั้งท้องตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะเป็น V shape อะครับอย่างเงี้ย ก็ จัดเลยแล้วกัน ก็ขึ้นมา ผมก็จะเล่นปกติคือ sit up ปกตินะฮะ แต่ว่าเราจะมี เอาข้อศอกครับ ไปแตะ ตรงเข่าเรา ตรงนี้ บิด บิด แล้วก็บิดตัว เดี๋ยวท่าแรกก่อนครับ ท่าแรก ขึ้นมา ปึ๊บ นี่ท่าแรก ท่าที่สอง ท่าสองจะบิด จะเตะ จะเตะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ท่าสอง ท่าสามก็แค่บิดตัวนี้ แล้วทำทั้งหมด 4 เซตนะฮะ เซตแรกผมทำ 12 ที เซตที่2ทำ 10 เซตที่3ทำ 8 8 8 แล้วก็ทำ 6 นะฮะ 4 เซตครับ รวมกันก็ ก็ออกการอยู่ฮะต่อเนื่อง ก็พักแป๊บหนึ่งสัก นาทีนึงฮะ ว่าจะทำต่อเนื่องเลย4 เซต ก็พัก อีกสักนิด หัวใจเริ่มเต้นเร็วนะฮะอยู่ที่102 101 102ปกติ แต่เดี๋ยวถ้าทำท่านี้ประมาณ103 120มั้ง100ได้ขึ้นมาอีก 45 วินะฮะเราก็ พักก่อน ให้ร่างกายมันฟื้นฟูบ้าง ตึงไว้ไม่ดีต้องพักด้วยอะไรด้วย4 วิครับ 2 1เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เซตแรกครับเซต2 10 ที 1 2 3 4 5 6 7 9 10เซต3ครับ8 ที 1 2 3 4 5 6 เซตที่4ครับ6 ทีครับ 1 2 3 4 5 6ไอ้พักแป๊บนึงฮะสักนาทีหนึ่ง เริ่ม ต่อไป จะเป็นแพงนะฮะแพง ก็เคยอัดให้ดูแล้วฮะ แต่ว่าจะรวบรัดนะฮะก็จะ แค่กี่ท่านะแพง1 1 2 3 4 5 6 5 6นะ7แล้วก็8 9มี9 ท่า9นาทีนะฮะ จะทำต่อเนื่องนะฮะ ท่าละนาที เราพักก็ อีกครึ่งอีก30วิ อีก2นาที30นี่ครับหัวใจเต้นเป็น111เลย111ก็เนี่ย เห็นไหม มันก็ขึ้นมาเยอะอยู่ เอาละครับท่าแพงท่าแรกคือท่านี้นะ ท่าแรก ท่านี้1นาทีเหมือนกัน 49ครับ จริงผมจะมีวิธีนับก็นับไปเรื่อยๆ ผมนับอยู่ที่100ประมาณ100 200อ่ะประมาณ200มันก็ได้1นาทีกว่าก็นับ1 2 3 4 5 6 7 9 10อะไรเงี้ย จะได้1นาทีนิดๆถ้าเรามีนาฬิกาก็ดูนาฬิกาก่อน ไม่ขึ้นเลย ไม่ถึง โอเคเอา14เลย4กัน ถ้าเรามีที่รองก็จะดีหน่อย ไว้รองศอกจะได้ไม่ด้าน นิดนึงเปลี่ยนท่าแล้ว ท่าต่อไปเราจะทำเข่าลงมาเอ้ยศอกลงมา เข่าก็ลงตามเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นแต่ทำตามครับ ศอกนี้นะ ข้อศอก หงายมือ ถ้าหงายมือก็จะได้ท้อง1นาทีเหมือนกัน โอเค เราก็จะทำด้านข้าง แข้งข้าง อีก1 นาที เป็น16ด้านข้างนะ แข้งเสร็จก็ เหงื่อเริ่มออกแล้ว ดูกล้ามท้องนะมันเยอะ เริ่มได้เก่งแล้วตอนนี้พุงใหญ่มาก <laughs> ไม่เคยมีพุงใหญ่ขนาดนี้ ก็เคยมีตอนอ้วน แต่ว่าตอนที่ลดไม่เคยใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เพิ่มหนักมา10 กว่าโล 17นะฮะต่อไป อีก30 วิ 10 วิ ต่อไปจะคล้ายสะพานโค้ง แต่ว่าเราจะไม่เอาไปข้างหลัง เอามาอยู่ตรงนี้แทน เป็นแพลงค์แบบหงาย อย่างนี้ครับ ขาวาง เห็นไหม ปึ๊บ นี่ก็นาทีนึงเหมือนกัน โอเค ท่าต่อไปจะโหดหน่อยเป็นท่าแบบ ไว้แข่งที่เป็นแพลงที่แบบสุดยอดมากคือ จะเอามือนี้ดันไว้ โดยที่ เราจะฉีกขาขึ้น เป็นแพลงข้างนะ ถ่วงเวลา <laughs> ต้องทำต่อเนื่องนี่ เห็นไหม นี่ โอ๊ย1 นาทีเหมือนกัน นี่ก็หมดท่าแพลงแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเป็น คูลดาวน์ฮะ คูลดาวน์ของเราก็จะเป็นการยืด เส้น แล้วแต่ถนัด โอ้ยขาดำ ยืดเส้นแล้วแต่ถนัด ก็ประมาณ 4-5 เซตอะ ยืดเส้นให้มันแบบกรอบดังกรอบดังกรอบ โอเค ของนี่ก็จะมีอีก2ท่าที่ทำ ก็แค่10วิอ่ะ ก่อนที่จะเลิกการออกกำลังกายตอนเช้า เซตซิกแพคนะ ก็มีท่าสะพานโค้ง 10 วิแล้วก็ ถ้าแบบ ยกตัวเองขึ้นมา แต่ขาไม่ต้องตรงก็ได้10 วิเหมือนกัน อ๋อ ถือว่าเสร็จสิ้นการออกกำลังกาย Six Pack Set ของนี่ ก็ ถ้าสมมติว่า ใครมีคำถามหรือ ข้อสงสัย ในเรื่องการออกท่าต่างๆ ก็สามารถ สอบถามได้เลย แล้วก็ ช่วยๆกัน มีอะไรแนะนำหรือว่าอะไรก็ บอกมาได้ โอเคก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ สร้างซิกแพคนะฮะ ก็ถ้าทำทุกวัน มีเวลาทำ ไม่ว่าจะตอนไหน สัก15 ประมาณ 20 นาที ถ้าคุณทำได้ รับรอง ซิกแพคขึ้น แต่ก่อนอื่น ถ้าจะให้ซิกแพคขึ้นมันต้องคุมอาหารด้วย เพราะว่าบางคนทำซิกแพค ซิกอัพ ซิกอัพ มันก็แค่แบบทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่ไขมันที่คุณสร้างไว้อะมันไม่ลดไง คุณก็ต้องลดอาหารด้วย เพราะ <coughs> อาหารมันก็สำคัญ แต่ลดแป้งเนี่ยว่าถ้าเป็นพวกคนที่ยกเวทเนี่ยก็ต้องกินด้วยเพราะยกเวทมันต้องใช้แป้ง ใช้พลังงานในการออกกำลังกาย แต่ถ้าวิ่งหรืออะไรเงี้ยก็ใช้น้อยกว่า แต่ก็ควรกินแป้งนะ เพราะว่ามันหมดแรง ถ้าคุณไม่กิน ผมเคยไม่กินเดือนหนึ่ง คือว่ามันแบบ มันก็ชัดจริงอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุข ในการ ทำกิจกรรมต่างๆ ก็ลอง ดูว่า <coughs> การออกกำลังกายอย่างไหนเป็นทางของเรา แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เซตซิกแพคสำหรับคุณนะฮะ คุณก็ลองไปปฏิบัติดู ถ้ามันดีก็บอกต่อ ถ้ามีข้ออะไรติชมก็ บอกมาได้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ